ตุ๊กแกเดินมาแล้วเว้ยโอ้ยแย่แล้วโอ้ยทันทันชี้ไฟฉายโอ้ยทันทันชี้โอ้ยมันตัวใหญ่ยักษ์เลย โอ้ทันทันมีของเล่นใหม่อะไรอะครับ
ไฟฉายขยายส่วน
อุ้ย โหนี่มันไฟฉายของโดเรมอนนี่นะ หูเท่อะไหนลองส่องไปทางนู้นดิ โอ้โห มันใช้ทำอะไรได้บ้างขยายร่างได้เลย แล้วก็ย่อได้เลยไหนมันมีปุ่มอะไรบ้างดูสิโอ้มีปุ่มย่อปุ่มขยายนี่นะ ว้าว เฮ้ย แต่เหมือนแม่ได้ยินเสียงตุ๊กแก ได้ยินไหม เฮ้ย เสียงมาจากทางไหนอะ
อืม
ไปตามหาดิมีไหมมีไหม แถวไหนอย่าส่องไฟฉายไปทั่วนะอันตรายนะ อุ้ยข้างหลังข้างหลัง เสียงมาจากข้างหลังไม่ใช่ทางนี้ นู่นนู่นนู่นตรงเสาไฟฟ้าตรงเสาไฟฟ้า ไหนๆตรงนั้นตรงเสาไฟฟ้าทางนู้นแม่ได้ยินเสียง ระวัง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 เห็นเหรอ ไหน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 อย่าส่องมันอย่าส่องมันอย่าส่องมันอย่าพ้องกดปุ่มหรือยัง ยังนะโอเคไปเอามาไปเอามาตุ๊กแกเฮ้ยน้องๆตกใจอยู่ตรงนี้ตรงนี้ระวังนะทันทันระวัง เฮ้ยทันทันเข้าไปแล้วระวังระวังระวังเฮ้ยโอ้ยได้แล้วหนึ่งตัว นี่เดี๋ยวแม่ได้ยินเสียงทางนี้ชัดเลย มาเร็ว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  ค่อยๆเดินค่อยๆเดินเดี๋ยวมันตกใจเดี๋ยวมันได้ยินเสียงเรา
เห็นหางแล้ว
เห็นเหรอ
หางหัว
น้องๆระวังระวัง ได้ยินเสียงตุ๊กแกนะตรงไหน ไหนไหนไหนเฮ้ยอุ้ยตกใจเลยโอ้ย น้องๆน้องๆจับไหมทันทันจับเลยจับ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 เฮ้ยทันจับได้แล้วทันได้เฮ้ยล่วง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 เฮ้ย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  เฮ้ยตกใจตกใจเฮ้ยได้สองตัวแล้วสองตัวแล้วทันทันเจอสองตัวแล้วน้องๆใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวไฟฉายลั่นเดี๋ยวมันขยายร่างขึ้นมาแล้วเสร็จเลย โอ้ได้สองตัวแล้วค่ะทุกคนแต่ยังได้ยินเสียงอีก แถวๆนี้แหละ
จากทั้งหมดอย่างนั้น รู้จากทางนั้น
ไปดูตรงนู้นด้วยไหมตรงอะไรนะตรงต้นตีนตุ๊กแกที่เราดูวันนั้นน่ะ นั่นไงได้ยินเสียงแล้ว ได้ยินเสียงแล้วค่อยๆค่อยๆ ใจเย็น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  โอ้ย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 ทุกคนนั่นเดินอยู่ตรงนั้นโอ้ยโอ้ยโอ้ยทัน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  โอ้เดินอยู่บนกำแพงเลยทุกคนเอ้ยเฮ้ยตรงนี้ดูตรงนั้น มันหนีไปแล้วมันหนีไปแล้วทางไหนไปทางไหนทางไหน โอ้นี่ไงมันหนีมานี่โอ้เจอแล้วทันระวังระวังระวังโอ้ได้แล้วตัวที่สาม โอ้โห ใช่เนี่ยน้องๆเนี่ยตรงนี้คือต้นตีนตุ๊กแกที่แม่บอกนะมันชอบมาอยู่จังเลยเนี่ยตรงต้นตีนตุ๊กแก เฮ้ยได้ยินเสียงอีก ได้ยินเสียงอีก โอ้ตรงนี้หายไปแล้วไม่มีแล้ว ไม่มีไปแล้วไปแล้วน่าจะเป็นตัวเมื่อกี้โอ้ได้ยินเสียงอีก ได้ยินเสียงอีก เฮ้ย
เดินจากทางเนี้ย
ได้ยินทางนู้นใช่ไหม
มันอยู่ที่เดิมแม่
โอ้
อยู่นี่เปล่า แม่เจอแล้ว
ไหนไหนไหน อุ้ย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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นโอ้โหตัวใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยใจเย็นท่านใจเย็น โอ้ยตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่อุ้ยค่อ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 ย เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเต็มมือเลยสี่ตัวเลยอะโอ้โห โอ้โหท่านอยู่บนถนนเฮ้ยเฮ้ยตุ๊กแกเดินมาแล้วเฮ้ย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 ไปทางไหนดีไปทางไหนดีไปทางไหนดีเฮ้ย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 ท่านเฮ้ยอย่าชี้อย่างนั้นโอ้ยแย่แล้วเฮ้ยท่านชี้ไฟฉายโอ้ยท่านชี้โอ้ยมันตัวใหญ่ยักษ์เฮ้ยแย่แล้วท่านหนีเร็วเร็ว เร็ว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 โอ้ยตัวใหญ่ยักษ์ตัวใหญ่ยักษ์ทุกคนตัวใหญ่ยักษ์ โอ้ยแย่แล้วตัวใหญ่ยักษ์ตัวใหญ่ยักษ์ แม่ว่าเมื่อกี้ท่านเอาไฟฉายไปส่องมันอ่ะมันขยายร่างตัว เฮ้ยเราต้องหาทาง
โอ้ยยอดส่วนนี่
ไปส่องให้มันย่อส่วนลงใช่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 ใจเย็นๆเดี๋ยวมันเห็นแล้ว โอ้ยตัวเบลอเลยท่านค่อยๆแอบค่อยๆแอบ เดี๋ยวมันเห็นไปทางนู้นไปนู้นประตูนี้ประตูนี้ประตูนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ นี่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 แอบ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  อย่าให้มันเห็นนะอย่าให้มันเห็นนะส่องเลยส่องเลยส่องเลยโอ้ย โอ้ทุกคนโอ้ยตัวเล็กลงแล้วตัวเล็กลงสำเร็จตัวเล็กลงแล้วโอ้ มาเก็บมาเก็บไปโอ้ยมันตัวเล็กลงแล้วทุกคน เอาดีนะอย่าไปกดอีกนะไฟฉายอะเดี๋ยวมันตัวโตขึ้นอีกนะ โอ้อย่ากดอย่ากดโอ้อย่ากดอย่ากดอะไรทั้งนั้นย่อก็ไม่ได้ขยายก็ไม่ได้โอ้ยอย่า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 ใจเย็นใจเย็นใจเย็นหยุดใช้ไฟฉายสักครู่สักครู่หยุดใช้ไฟฉายสักครู่ <laughs> แม่พูดผิดพูดถูกเลยกลัวโอ้แย่แล้ว ไหนไหนมีก็ไม่มีแล้วโอ้ยตกใจหมด โอเคค่ะทุกคนสำหรับคลิปนี้ฝากทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบายโอ้อย่ากดอย่ากดโอ้ย